ในลำดับต่อไป เป็นเวลาปฏิบัติธรรม คือสมาธิภาวนา อบรมจิตของตนให้สงบ เมื่อคืนที่แล้วได้พูดถึง สมาธิประเภทพิจารณา คือกายคตาสติ และกายคตาสติ เป็นกุศลธรรม ขจัด กามฉันท์หรือราคะ ให้เบาบางให้หยุด ระงับไป เมื่อสมาธิเกิดขึ้น ความจริง สมาธิที่เกิดขึ้นแล้ว จิตในขณะนั้นเหมือนไม่มีกิเลส แต่สมาธิยังเป็นโลกิยะ เมื่อสมาธิจิตเสื่อมไปแล้ว กิเลสต่างๆนิวรณ์ต่างๆก็เกิดขึ้นมาได้อีก เป็นแต่เพียงว่า ผู้ที่ทำจนชำนาญแล้ว เกิดมาเมื่อไรก็รู้ได้ดับได้ทันที เหมือนกับยาที่ไปคุมโรคไว้ ไม่ให้โรคกำเริบนั้น ไม่ให้โรคนั้นกำเริบขึ้นมาได้ แต่ยังไม่หายยังไม่ขาดยังไม่สูญสิ้น จะต้องอาศัยปัญญา พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงสอนปัญญาสิกขา อย่างไรก็ดีสมาธิเป็นธรรมะที่สำคัญ ที่จะส่งให้ถึงภูมิปัญญาสิกขาได้ ต้องเป็นสมาธิที่เกิดขึ้นบ่อยๆโดยด้วยความชำนาญ ชำนาญในการนึก ชำนาญในการเข้าสมาธิ ชำนาญในการรักษาองค์ของสมาธิ ชำนาญในการออกจากสมาธิ ให้ทำได้อย่างคล่องแคล่ว ปัญญาจึงจะเกิดขึ้น สมาธิ ที่เกิดขึ้นในขณะจิตแต่ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ ปัญญาก็จะอ่อน ต่อเมื่อมีสมาธิแก่กล้า ปัญญาจึงจะกระจ่างฟ้างฟาง และเห็นอรรถเห็นธรรมได้ง่าย สมาธิจึงเป็นธรรมะที่น่าสนใจ ควรแก่การปฏิบัติเราอย่านึกว่าสมาธิ เป็นธรรมวิเศษให้เห็นโน่นเห็นนี่ หรือให้มีอภินิหารต่างๆ พึงคิดถึงสมาธิที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดปัญญา ปัญญาที่เกิดจากสมาธิเท่านั้นจึงจะตัด จึงจะตัดอาสวะ อาสวะคือเครื่องหมักดองเครื่องสะสม ในแก่กิเลส สะสมแล้วสะสมอีก ทั้งสามกองทั้งโลภะโทสะโมหะ จนกลายเป็นของโง่เง่าคืออวิชชา สมาธิ ที่จะทำให้เกิดขึ้นนั้น ในวิธีการทั้งเพ่ง และพิจารณาดังกล่าวมาในสองคืนก่อน ในสมาธิที่จะทำนั้นไม่ว่าประเภทใดวิธีใด สติเป็นธรรมะที่สำคัญมาก คือต้อง มีสติกำหนดรู้ทัน อารมณ์ของจิตอยู่เสมอ จิตรับรู้อารมณ์อะไรอยู่ มีสติรู้ทัน จิตจะคิดอะไรก็มีสติรู้ทัน สติจึงเป็นธรรมะที่สำคัญ ถ้าภาวนานั้นไม่มีสติ แม้ลืมตัวก็จะหลับ หรือนั่งนั่งสมาธิไปก็จะหลับ ที่นั่งแล้วหลับเพราะขาดสติ ถ้าสติไม่ขาดก็ไม่หลับ สติจึงเป็นธรรมะที่สำคัญความที่จิตตั้งใจจดจ่อ ไม่พลั้งเผลอรู้สึกอยู่ ไม่พลั้งไม่ลืมนี่คือสติ ความนึกความคิดเป็นจิต ความรู้ทันในการนึกการคิดคือสติ คุมกันอยู่อย่างนี้ และการที่สติคุมจิตนั้น พึงทำใจให้เบาๆอย่ากดอย่าข่ม การกดการข่มการกั้นใจนั้นเป็นแต่เพียงวิธีแก้ ในบางครั้งเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เหมือนกับว่า เราวิ่งทางไกล แม้ยังไม่ถึงพอเหนื่อยมากหยุดยืนสักเดียวหนึ่งให้หายเหนื่อย แล้วก็วิ่งต่อไปใหม่ วิธีวิธีการกดการข่มการกั้นใจก็ตาม ก็เป็นอุบายเพียงชั่วขณะเท่านั้นเองไม่ใช่เป็นทางปฏิบัติ เวลาทำสมาธิ จะกำหนดรู้ลมหายใจหรือรู้ที่จิตที่นึกว่าพุทโธพุทโธก็ดี พยายามนึกให้เบาๆ และมีสติคุมไว้ในเบาๆนั้น การกดการข่ม ถ้าหากว่าจิต ไม่ฟุ้งซ่านมากเกินไปไม่ต้องใช้ ใช้ปัญญาใช้สติปัญญาเข้าประกอบ เพราะเวลาที่ใจฟุ้งซ่านนั้น บางทีใช้สติกับปัญญาพิจารณาธรรมที่ทำให้เกิดความสังเวช ความฟุ้งซ่านก็หายได้การหายใจเข้าออกเบาหรือกำหนดรู้ที่จิตเบาๆและสม่ำเสมอ มีสติคุมอยู่ ถ้าหายใจหยาบจิตจะหวั่นไหว หายใจเบาๆอ่อนๆจิตจะเบาความหวั่นไหวลงมีสติคุมได้ง่าย และเมื่อคุมได้เมื่อจิตเบาๆแล้วนั้นทำให้เกิดสงบง่าย เมื่อจิตลงสู่ความสงบ มีสติรู้อยู่ ก็จะคุมใจนิ่งอยู่กิริยาที่คุมใจนิ่งอยู่ ชั่วขณะหนึ่งเหมือนกับไม่หายใจก็เป็นคณิกะสมาธิ ถ้าคุมใจได้เหมือนไม่หายใจเบาอยู่เป็นพักๆก็เป็นอุปจารสมาธิ ถ้าคุมใจได้โดยสนิท ไม่มีความรู้สึกอยู่ทั้งหนักทั้งเบา รู้อยู่ที่จิตดวงเดียว หรือไม่รู้สึกร่างกายก็เป็นอัปปนาสมาธิ ในสมาธิทั้งสามนั้นจะอยู่ได้ช้าได้เร็ว ก็ขึ้นอยู่การประคองใจของบุคคล สมาธิอันหนึ่งอันใดเกิดขึ้นกับจิตที่เราภาวนา อย่ากลัวและอย่าอยากให้เกิดขึ้น ทำใจไว้ให้เป็นกลาง ถ้าเกิดขึ้นแล้วหายไปอยากให้เกิดขึ้นอีกก็จะไม่เกิด ต้องปล่อยวางความอยากเสียก่อนจึงจะเกิดได้ เป็นแต่เพียงจำวิธีการที่จิตจะสงบนั้น เราตั้งใจไว้อย่างไรภาวนาอย่างไร จดจำวิธีการเหล่านั้นไว้ รักษาความเบาของจิตให้สม่ำเสมอ ความสงบก็จะเกิดขึ้นได้ เหมือนน้ำในภาชนะ ถ้าถืออยู่เสมอก็จะแฝง สงบยาก ถ้าวางไว้นิ่งๆเฉยๆก็จะสงบเอง จิตนี้ก็เหมือนกัน วางไว้ให้ก็สงบ แต่มีสติตัวตามรู้ ตามระลึกไม่ให้เผลอ คอยควบคุมอยู่ รักษาสติที่ควบคุมอยู่นั้นให้สม่ำเสมอ โดยปกติ ความสงบนั้นเป็นธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นเอง เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ปล่อยวางอารมณ์มานึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้ใจอิ่มดีแล้ว นึกแต่พระพุทธเจ้าคือพุทโธอย่างเดียว เบาๆมีสติคุมไว้ ให้สม่ำเสมอจนกว่าจะสงบ ดังนั้นตอนนี้ไปจงตั้งใจปฏิบัติดังกล่าวมา เพื่อให้จิตของเราเกิดความสงบต่อไป